สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะที่เป็นอุปสรรคในการเพาะเห็ดของเรานะคะ โรงนี้เป็นโรงนางฟ้าภูฐานนะคะ ที่เราเพิ่งเปิดดอกไปแล้วก็หน้าแรกกำลังเริ่มมานะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนนะคะ ก็สำหรับอุณหภูมิในโรงเรือนนะคะ ควรจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ความชื้นสัมผัสไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจต้องให้น้ำถี่กว่าฤดูอื่นๆนะคะ จากที่ฤดูอื่นอาจจะวันละสองครั้ง หรือสามครั้งนะคะ ฤดูร้อนนี้นะคะ ต้องเพิ่มเป็น สี่ถึงห้า ครั้งเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าในโรงเรือนของเรานะคะ ต้องการความชื้นให้กับดอกเห็ดของเรามากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ อาจจะต้องมีการเพิ่มฮอร์โมนไข่หรือว่าพวกแร่ธาตุอาหารเสริมของเห็ดที่เราเพาะได้นะคะ สามารถฉีดพ่นไปได้เลยนะคะ เพื่อให้ดอกเห็ดของเรามีความชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้ง เพราะอากาศมากเกินไปนะคะ